คลิปนี้ครับ พาทุกคนไปลุยหน้าฐานบั้งไฟแสนนะครับที่บ้านทรายงาม ในวันที่ สิบแปด เมษายน หกเจ็ด โอ้โห สิเป็นจังไดไปเบิ่งกันนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องโดมออนซอนเดย์ไว้ด้วยนะฮะ มันหมานนะ
กับบั้งไฟที่ออกทางนะครับออกตูดท่าน
เขามีงานบวชท่านขวางทางนะครับ ขวางทางท่านท่านนะเชิญ
ที่มันไปไปก็ล่อไปตามอย่างมาหาซื้อที่มือเยี่ยมจำตัวเขาราแม่นทำหาตั้งแต่น้ำมือเต่าแม่น้ำเขาบ่น้องยำข้าเจ้า
สองบังสามบัง นี่เตรียมกระเป๋ายังละสองสาม
สีทอง ในนามคุมดาราวดี
ไผ่สีทองครับเขียนมานะมันจะมาหลงสามสิบหกสิบห้า เพื่อนมาจะไหนแจ้งเด้อพ่อแดเลยมาถามดูนะครับว่าพ่อแดคนหลัง
กระบอกไฟอยู่บนฐานเป็นบั้งไฟของทีมงานหนึ่งในอึงไทยนะฮะหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของหนุ่มกทม
สวยงามเมื่อกี้ มาลิงเอามาลังไฟสอง ที่คนหล่อ อ่ะแจ้งพี่แจ้งน้องบั้งไฟบังบนฐาน ไผ่สีทองบวกคักที่คนหล่อพร้อมทั้งคุมดาราวดีส่งเข้าประกวดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปโจกไปหมาครับ
กับทาง
ไผ่สีทองนะครับ
บุญรอด
มันหมันนะ
กระรอก
งานไผ่สีทองจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ระวังครับระวังระวัง นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะ โมพุทธายะ สุขนั้นจึงเป็นสีหงสี
ลูกหลานขอ ไปดีมาดีเด้อไอ้สี่ร้อย
หนุ่มกทม
ครับหลายเติบ
คุมหน่อยใต้ท้อง
สี่ร้อยหลายเติบ
ส่งประกวดขอให้จบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ขอขอบคุณได้ ครับผมรับผิดชอบกระลอกน้อยหาหมื่นถูกต้องครับผมรับทราบ
เอาละครับมาแล้วนะครับนี่คือหนุ่มกทมอาวเถียนนะนี่คือบังไฟฟอร์มฮอตนะครับ อีกหนึ่งค่ายในยุคนี้นะครับมันมันนะหนุ่มกทมอาวเถียน
สี่สิบห้าแปดสิบนะครับ ครับผมเขียนไว้จะมาลงแปดสิบนะครับครับเอาเขียนครับบนฐานนะครับ
ขอบคุณกลุ่มน้อยใต้ท้องนะครับลงประกวด
คืนหนึ่งกรรมการคืนหนึ่ง
กับระดับ มวยใหญ่มวยเอก นะครับทางที่นั่นเลี้ยง ขอความร่วมมือเด้อท่าน ว่าบังไฟหลายนะครับท่านคุณตาอยู่บางสองบางสาม กับผมก็อยู่บนฐานเป็นบังไฟ ของที่ว่าหนุ่มกทม กับหนึ่งใน บังไฟที่เด่นยิงไทย บวกแปดสิบ
สี่สิบห้าแปดสิบ
อ่าสี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ แปดสิบ นะครับหลายๆมันเกิดมันนี่ทั้งนี้และทั้งนั้นพี่น้องจะต้อง นี่ ถ้าพานเขาได้ยิงไทยนะครับบางงานจุดผู้ฉลองนะครับ
มาแล้วลงมาเลยเด้อ ผ่านบางนาจุผู้ฉลอง มากาวคนซอยกัน
ทีมงานตาเป็นเส้นครับเตรียมนะครับแล้วก็กระรอกน้อยกับอเฉลิมพลนะครับแล้วก็เพชรแสนแก้ว
ที่ใจกำลังจะเกิดขึ้นเข้ามาเด็ด จาก เมืองดอกบัว อำเภอเขืองใน ตำบลขอทอง นี่คือสถานที่มาของบังไฟบังนี้
ลูกหลานขอ ไปดีมาดีเด้อไอ้สี่ร้อย
หนุ่มกทม
ครับหลายเติบ
กลุ่มน้อยใต้ท้องส่งประกวดขอให้จบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ขอขอบคุณท่านคุ้มน้อยไส้ทอง กับที่เป็นสปอนเซอร์นำหนุ่มกทม เอาเขียง ไปที่นั่นจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลูกมา
อ่ะ ไปเมื่อกันนะ ปิดเลยที่ไม่ได้บอกข้าวแต่แต่ละมือครับ ขอสู่ข้อโจ้ ล้างออกเผาออก
เนียบ เนียบมากๆเอาได้รุ่นนะครับได้รุ่นมือนี้ หนุ่มกทมเอาเถียน
ล้างออกลูกล้างออก โยก สวยงามสวยงาม
เอาได้รุ่นกันครับมาลุ้นกัน
เอียงก็คือมันเอียง
มันเอียงมันเอียง
เออเห็นจะไหนผมว่าจังสั้นนะครับ
ตลอดครับตลอดครับเอาภาคตลอด
แต่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มัน
ชัดเจนนะครับ
ขาวกุ้มน้อยนะ
มันภาพแบบไหนมันภาพแบบไหน
ครับ
ขวาก่อนไม่ครับ
งอคือแขนศอกก็ยืดออกตรง
กุ้มน้อยนะครับเบิ่งได้
โอ้
นะครับ
ตาเปล่าชัดเจนแล้วครับ
แบบนี้ป่ะ
แมนครับมันงอกับมันแล้วมันก็ยืดออก
เลี้ว่าปากบ่ได้
ได้หน่อยได้หลายบลูนะครับได้หน่อยได้หลายบลู
พอเลี้ว่าจังเอาหลายบ่สบายใจเด้
ชัดเจนนะครับนี่ตาเบาขางแม่ขาวหน่อยนะครับนี่แม่ขาว
เฮ็ดจังไหนล่ะ
โอ้โอ้ยแน่นอนแฮงเจ้า
หน่อยนะครับ ชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนนะครับแม่ขาวหน่อยครับ
อ่าอ่า ชัดเจนเลย
หลายโพดแม่นว่า
อ่านี่ ก้อนแม่ขาวทางด้านขวา
มาตรฐานมาตรฐาน
โอเคโอ้ปาดมปาดม
เลี้ว่าจอคอ
ผมพันเวหาครับพันเวหา
บ่อยากปากอยากเว้า
ครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ลีลาวดีน้องจำมา
โอเคครับผมครับผม
เอาลุ้นเวลานะครับหางขาดแล้วเบา
กินก่อนบัง
เบาเลยครับ
ตามลงมา
อ่า สี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อย
สวยงาม
สี่ร้อยเท่าไหร่ก่อน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งศูนย์นี่โอ้ป๋าสุดยอดครับป๋าสี่หนึ่งศูนย์อีกแล้วนะครับ
หนึ่งในหนึ่งไทยนะ ทางทีมงานของหนุ่มกทม
สี่ร้อย แต่ว่าบอก
รับรองงานนี้
ทุกอย่างมัก
แน่นอนตามที่สัญญาไว้
ยกเว้น
เสียงสังมคลายาจามะ
เป็นยังไงน้องฟ้าใสมื้อนี้แอดเทวดา
น้องฟ้า
ครับคือ
โอ้มันหมานหมานคือเก่าประจำมื้อนี้
เดี๋ยวบางตั้งมาเสียสังแล้ว
น้องฟ้าใสก็คือเก่านั่นแหละ
จ้า
น่ารักคือเก่า
หมานหมานนะหมานหมานนะ
อ๋อเดี๋ยวคนมาค่อยสิ
นี่ยังสิมาเสสังล่ะทางนั้น
ฮะ แต่ละครับคือก่อนจะใส่
พูดพูดเสสังผลไปเบิ่งมันจังไง
ผลงานสิเป็นอย่างไรในมือนี้นะครับบ้านทรายงามนะต้องติดตามนะครับ
ผู้เอาจะว่าเลยไปนะครับ คุยกัน
มันหมานนะต้าพันเปอร์เซ็นต์
อ่าชัดเจนนะครับ
กับเจ้าของรถ
ก็ดี ตาพันเปอร์เซ็นต์ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจง สุขดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป อย่าหยุดอีกนิดเดียวนิดเดียว
ไปได้ไปได้
ไปได้นะครับ
โอ้
นี่เขียวน้อยเนาะคนแหเนาะ
ครับ
เขาเมฆเขาเมฆ
เป็น
เสียบมีดกี่ดี
ได้
ฮะ
นะรอลุ้นครับ
อาเดอร์ฝันเอ้ยเดี๋ยว
ขันมันมันมันสิหากินเองมันดอก เอ้าตาพันเปอร์เซ็นต์เด้อ
บังนี่ที่นี่
เอารุ่นครับรุ่นนะต้าพันเปอร์เซ็นต์มันมันนะ เอาละครับมารุ่นเวลาของต้าพันเปอร์เซ็นต์ สามร้อยผ่านไป อ่ะ
พี่น้องก็สุขใจเด้อครับ
ชัดเจนป่ะป่าชัดเจน
เจ้าเจ้าไฟ ห้าหกเจ็ดเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบไปหาแปดสิบ น่าจะออกสะอาด
นี่การขวางอ่ะขวาง
น้องฟ้าใสเบตาพานบ่ น่าจะเจ้าเนาะ อ่ะ น่าจะโอโม่เลย เอาเอาเอาได้รุ่นอยู่นี่นี่นี่องศานี่ องศานี่องศานี่ ชัดเจนตลอดนะครับนี่ นี่ฮอดฝาขาวแล้วฮอดฝาขาวแล้วเอาเขาเขาฝาขาว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แปดสิบห้านะแปดสิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยยังก็เกิดขึ้นได้นะ
หกสิบแล้ว
เท่าไรแล้วเท่าไรแล้ว
หกสิบ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
เจ้าแน่นอนนะครับ
สะอาดสะอาด
ทำเวลา
สะอาด
ตามลงมา
สะอาดแน่นอน
สำหรับเรื่องแดงนะครับถ้าพี่น้องเลยเรื่องเที่ยวเลยจะมาแพ้เลย สามร้อยเจ็ดสิบแปด
สามร้อยเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดนะครับ
ต้าพันเปอร์เซ็นต์ต้าแอดนะครับต้าแอด
เอาได้เลยนะครับ เอาเรียบร้อยได้แล้วนะครับ
กระรอกน้อยครับกระรอกน้อยนะ
ขึ้นสูงสูง
มันมันนะ
ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย ขอทีมงาน กระรอกน้อย จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป
จะเป็นไฟที่ออกทางนะครับออกตูดท่าน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยซิดออกแล้ว
อ่าเป็นบังไฟที่ควันออกตูดก้อนนะครับ
ซิดหางออก
พี่น้องบังหางนะครับเด้อ
ซิดหางออกแล้ว
บังหางนี่
ครับเบิ้งนะครับท่านเบิ้ง
หวี
ต้องเบิ้งหางก่อนนะครับ
ปลอดภัยเด้อรถเครื่องเสียงเด้อรถเครื่องเสียงระวังหางท่าน
ครับครับเบิ้งหางเบิ้งหาง
หาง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  ปึ้ง
ขึ้นสูงสูง
อ๋อเฉลิมพลนะครับ
ลงใกล้ๆได้หลายๆทีมงานของอเฉลิมพล มัดเด็ดอีกหนึ่งมัด ครับขออนุญาตครับขออนุญาตท่านขอทีมงานจง โชคดี
สาม สองหนึ่งไป อ่า
ไหวบอตึงตึงแล้ว
สู้บ่ สู้อยู่ สู้อยู่เด้อท่านสู้อยู่
ครับก็ถือว่า
<laughs>
แลนล่มแล้วลุกขึ้นแลนไหมนะครับ
ครับคือเห็นน้ำกันท่านเบิ้งป้าย อ่ะเอาจะเป่าความ
เป็นบังไฟ ราคาบ่สูงนะครับเลขเกิบ
หมานหมานนะ